ท่านผู้ชมครับอัปเดตราคาทองคำไทยกันหน่อยนะครับเช้านี้เปิดมาบวกทันที 850 แล้วก็ปรับราคา 4 ครั้งนะตอนนี้10โมงครึ่งเนี่ยบวก 900 แล้วนะครับ ภาพรวมนั้นทำราคาทองคำแท่งดันขึ้นไปถึง 64,250 บาท ดันราคาทองรูปพรรณขึ้นไปแตะ 65,050 บาทเขากลับมาแล้วนะฮะเขากลับมาแล้วนะโอ้โหนี่ครับ ก็สอดคล้องกับราคาทองคำโลกเมื่อค่ำคืนนี้นะครับ ทีนี้ประเด็นคือว่าอย่างนี้ครับ จริงๆเนี่ยดูเหมือนภาวะต่างๆ มันจะดูดีขึ้นนะ เช่น US Government Shutdown จะยุติลงในวันนี้แล้ว 43 วันเต็มทรัมป์ที่ลงนามใช่ไหมครับ แต่แน่นอนว่ามันเกิดแรงเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย เพราะภาคส่วนต่างๆ กังวลตัวเลข CPI กังวลเงินเฟ้อ แล้วก็กังวลอัตราการจ้างงานของสหรัฐนะครับ ที่เราไม่ทราบมาในตลอด 43 วัน เราไม่รู้มาเลยนะครับ เปิดมาเนี่ยไม่รู้จะเป็นผลดีหรือไม่ ความกังวลใจนี้ถูกส่งผ่านต่อไปยังเฟดในการจัดประชุมเดือนธันวาคมว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือไม่ ผู้คนเลยวิ่งเข้าสู่สินทรัพย์ปลอดภัย วิ่งเข้าหาทองคำก่อนนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเงินบาทช่วงเช้าอ่อนค่าลงเล็กน้อยเช่นเดียวกันครับทำให้เป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำไทยในเช้านี้ จับตาดูตลอดช่วงเย็นปิดตลาดครับ